นี่วันนี้เราอยู่ในเกมซากุระซิมูเลเตอร์กันนะ วันนี้เราจะพาพี่ชาย ไป ด้วยสนามเด็กเล่นนะครับ ไปดู กันดีไหม สนามเด็กเล่นก็จะมีอะไรบ้างเป็นปกติตอนนี้เราต้องแต่งตัวฟ้านะนี่ทีมฟ้านะ ผมพี่ชายเราผมพี่ชายเด็กเล่น ให้อ่ะ มา ทรงผมอันนี้ไง สีฟ้าวันนี้ก็แต่ง มาเลย ทุกคน ไปรถกัน อุ้ยเราต้องยอมสีใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องยอมสีฟ้า ตรงนี้ ไม่ช่วยเจอใช่ไหม ไปบ้านกัน ไปบ้านนี้ ก็ขอบอกครับ ก็จะติดตามศึกษา เพราะว่าเราจะพังแล้วนะ มาไป จบไปเลยนะครับ ทุกคน และคือบ้านหลังนี้ก็จะมีหมา นี่ชุดสวยมากเลยชุดโบราณสวยมาก โคคุโคโรครุตาราง สีดาลูก ครุครุ กุคุ โอเคลองทำหน้ากุไม่ผมไม่อยากเป็นแบบไหน ครูครู ผมไม่อยากเป็นแบบนั้น ครูครูน่าตลกจังเลยนะ เดี๋ยวทำอะไรให้นะ รับผม ถืออะไรดี ถืออันนี้ดีกว่า บานะครับ ทับสีครุครุ เป็นยูนิคอร์นเลยนะวันนี้วันเกิดพี่ ครับพี่ คุณครับผมมาครับ Happy birthday to you Hey hey Happy birthday to you Hey hey ก็คือเราจะทำให้มัน ไปทางโน้นแล้วก็ค่อยๆมานิดนิดนึงนะโอเคแค่นี้แหละ แล้วก็ต้องกดตัว N N นิดนึงนะคะ กดให้ จะกดตรงนี้นะสีชมพูตา ไม่ใช่ดีตาต้องเป็นสีฟ้านะคะ สรุปตาเราอะตาเราก็คือต้องเป็นสี ฟ้านะครับเพราะว่านี่คือทีมสี แล้วหมวก สีอะไรดี ก็ต้องเป็นสีหมวกเป็นสีฟ้า อันนี้คือวันเกิดฟ้านะคะ ก็ต้องเป็นสีฟ้านะ หมวกเราอะ บวกเรา หมวกเรา เรามีบวกหลายบวกนะครับ สรุปว่าหมวกนี้มันก็ต้องใส่เป็นสีฟ้า ไป กันเลยไปด้วยกันเลย เราจะต้องมานั่งโต๊ะกันก่อนนะคะตั้งโต๊ะกินข้าวนะ กินข้าวกันก่อนเลยตั้งโต๊ะสิ ไม่กินข้าวไหมฮะ อันนี้ก็ได้กันนะ อะไรกินด้วยสิ กับอันนี้ดีกว่านะ อร่อยไหม อร่อยเหมือนกันนะ ไม่เยอะขนาดนี้อาจจะต้องกินเนี่ย กินหมดแล้วอ่ะ ไม่ออกมาหรอ ไปวันเกิดกัน เลย ไปแล้วจ้ายูฮู ไม่ไปแล้วจ้ะ รอด้วยสินะ หืม วันเกิดจะไม่รอได้ยังไงล่ะ ยูฮูทุกคนไปลุยกันเลยไปสิ วันที่วันเกิด พัด ป้าเกิดนะครับ ไปบ้านใครนะครับ วันนี้ทุกคนจะไปฉลองกันนะ ที่บ้านนะที่บ้าน